สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ มาเยี่ยมสวนเสี่ยป๋องนะ ก็บนพื้นที่ประมาณสักสามไร่นะ ข้างหลังก็จะมีเนี่ยสองข้างสองฝากฝั่งก็จะเป็น ห้องเช่านะ เป็น บ้านเช่าสำหรับคนที่มาพักอยู่แถวนี้นะเนี่ยฮะ ตรงกลางก็จะทำเป็นสวนป่าไว้นะเสี่ยป๋องก็กำลังจัดการกับ ต้นไม้เขาอยู่นะ นี่แหละความสุขของคนที่รักธรรมชาตินะว่างๆก็มีโอกาสก็มาปลูกต้นไม้นะทุกอย่างเดี๋ยวเราไปดูว่าในสวนเสี่ยป๋อง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อ
นี่ฮะก็เสี่ยป๋องกำลัง ให้ใส่ปุ๋ยต้นไม้นะ อ้าวสวัสดีครับเสี่ยป๋อง
อ้าวสวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาดูแลสวนเลยใช่ไหมเนี่ยปลูกอะไรมั่งเนี่ย
อะไรกันเนี่ยครับ
<laughs>
น้าเล็กเราวันนี้มาเยี่ยมสวน ผมถึงที่เลย
อ่าแล้ววันนี้ปลูกอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
ใส่ปุ๋ยครับ
อ่าเป็นปุ๋ยอะไร
เป็นปุ๋ยชีวภาพครับ
อือหือ
ญาติญาติกัน
โอเค
ไม่ไม่มีสารเคมีครับ
นั่นแหละ ดีมากๆเลยวันนี้นี่ให้ปุ๋ยต้นไม้ เอ้ยต้นไม้ที่ปลูกส่วนใหญ่เป็นไม้อะไรอ่ะ
อ่าผมเน้นไม้ป่าครับไม้เน้นไม้ป่า
อ๋อปลูกไม้ป่าอืม
ครับแล้วก็มีไม้กินได้ครับ
อ่า
ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยครับ
โอ้โห
ในอนาคตในที่นี้เป็น อุตสาหกรรมนะครับโรงงานล้อมรอบนะ
โอ้โรงงานล้อมรอบเพราะฉะนั้นทำอะไรได้ก็ต้องทำเนาะอ่าปลูกต้นไม้ไว้ดีกว่า
อากาศ
โอ้โห
ฟอกฟอกอากาศ
อืม
ก็มี
ข้างหลังนะต้นต้นสักใช่ไหมครับเนี่ย
มีสักมีประดู่มียางนามีมะค่า
โอ้
หลายอย่างครับมีประดู่แดะประดู่ป่า แล้วก็มีไม้ดอกไม้ผลก็ตอนนี้ก็เริ่มลงไม้ผลกัน
อืม
ก็ทุกอย่างมีฝรั่งฝรั่งมีหมดครับผม
อ๋อมีทั้งไม้ให้ร่มเงาไม้ เอ่อประโยชน์สามไอ้นะปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างอะไร โอ้โห นี่เราไปดูกันฮะเดี๋ยวน้าเล็กพาเดินดู
คลิปศึกษาจากคลิป
อืมก็ ศึกษาแล้วต้องลงมือทำฮะนะมันไม่มีสิ่งไหนที่ถูกผิดหรอกทำไปเถอะฮะ เนี่ยต้นชงโคก็ไม้ดอกให้ร่มเงาได้นะประดับได้ นี่เห็นไหมฮะ ดอก พวงครามนะก็สวยงามนะ เนี่ยให้เดี๋ยวต่อไปตรงนี้ก็ เสี่ยป๋องบอกว่าจะทำเป็นซุ้มนะสวยๆ นะ เป็นซุ้มเห็ดเนี่ย ตอนนี้ปลูกได้แค่สองปีอ่ะโหออกดอกสวยขนาดนี้เลย เนี่ยมะม่วงก็มีฮะนี่ นี่เห็นไหมเนี่ย นี่คือมันห้านาทีหลายคนอาจจะมองไม่ออกว่าเอ๊ะมันก็มึกคือมันสำปะหลังอะนะเราสังเกตดีๆฮะ เนี่ย เหมือนกับมันห้าเอ้ยเหมือนกับมันสำปะหลังแน่นอนแต่ว่าก้านเขาก้านแดงนะ คำว่ามันห้านาทีหมายความว่ามัน เอาไปย่างไฟอ่ะประมาณสัก ห้านาทีอะไรประมาณนี้มันก็สุกแล้วนะ นะเวลาเราเอาไปย่างไฟเอาไป เผาไฟอย่างเงี้ยนะ อร่อยฮะเนี่ยเนี่ยต้นของเขาเดี๋ยวนาเล็กก็จะเอาไปทำพันธุ์ด้วยนะเนี่ย ก้านแดงๆเนี่ยมันห้านาทีนะ เดี๋ยวนี้เริ่มหายากกันแล้วนะ นี่แวะมาดูโหไม้ดอกไม้ดอก เนี่ย ห่วงทองหรือทองอุไรเนี่ยแหละนะเนี่ยโหดอกดกมากๆเลย เนี่ยปลูกแบบธรรมชาตินะเกษตรอินทรีย์อย่างนี้แหละฮะเนี่ย ปล่อยให้เขาอยู่ เนี่ยบนพื้นที่ตรงนี้นะเสี่ยป๋องบอกว่า เนี่ยดินแข็งโป๊กอย่างนี้เลยนี่นี่นี่ฮะนี่นี่ดินแบบนี้ไม่มีหญ้าเลย นะแต่พอปลูกไว้ ปลูกต้นไม้ป่าไว้นานๆมันก็จะ เริ่มอ่าดินเริ่มดีมีหญ้าขึ้นนะความชุ่มชื้นมานะ เนี่ยต้นนี้คือต้นมะกอกเนี่ย ก็เอามาจากสวนนาเล็กแหละเนี่ยนะนาเล็กชำให้นะ ส่วนต้นนี้คือต้นอินจันนะหรือว่าต้นจัน เนี่ยมัน ห้านาทีบ้างมันสำปะหลังบ้างนะ ไผ่ก็ปลูกฮะนะ เนี่ย ต้นนี้ก็เป็นต้นกระถิน เทพานะก็ไม้ประโยชน์ใช้สอยเนี่ย แคเตี้ยก็มีฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยยังสูงประมาณเม็ดหนึ่งแล้วออกดอกให้กินแล้วเนี่ย อืม สะเดาก็มีฮะเนี่ยบนพื้นที่เนี่ย เนี่ยประดู่ก็มีนะ เยอะแยะเลยอยากจะปลูกอะไรก็ปลูกฮะ ไม้กินก็ปลูกกันไปข้างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้ แมงลักโหระพาเนี่ยปลูกไปเถอะนะเนี่ย มะเขือก็ปลูกได้เนี่ยมะเขือยาวเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้เจ้าของเก็บไปมั่งแล้วแต่เหลือเนี่ยเนี่ยนี่ยังเหลืออยู่ เนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่มาเช่าพักอยู่ก็ สามารถที่จะเก็บกินได้นะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้น มะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมเนี่ย
ม่วงหิมพานต์ครับ
อ่าก็ยอดนี้ก็สามารถจะเอาไปจิ้มน้ำพริกเป็นผักได้นะ
นี่ครับวันนี้เก็บมานี่
โอ้โหดูฮะเสี่ยป๋อง
นี่ระบาย
นี่นี่แหละฮะเนี่ย เนี่ย
มีดอกแค
แคเนี่ยดอกแคเตี้ยเห็นไหมเนี่ยนี่ก็
มี
เข้าสวนก็มีของกิน
พันธุ์จาก นาเล็กนะครับเอาพันธุ์ของนาเล็ก
นะ อ๋อพันธุ์ของนาเล็ก นี่แหละฮะ แจกจ่ายกันแบ่งปันกัน
จากพันธมิตรนะครับนี่ครับ
อืมนี่
มะกรูดมีนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อืมเนี่ยความสุขของเราก็คือว่าเราได้แบ่งปันกันนะแล้วก็ เราจะมีความสุขที่ผลงานของเราออกมาเป็นอย่างนี้ นี่กอไผ่ก็มีนี่นี่หน่อไผ่โอ้โห เนี่ย ปลูกกี่ปีแล้วต้นไผ่เนี่ย
ต้นไผ่นี่ปีปีเดียวครับ
โอ้ปีเดียว กิมซุงปะ
กิมจุงครับ
เออกิมซุงนี่เห็นไหมเนี่ย
จากพันธมิตร
นี่
จากหัวหน้าทวัฒน์ครับ
น่านี่ฮะ ซื้อมาจาก
ให้มา
เพื่อนแบ่งปันมาให้นะเนี่ยแบ่งปันกันในสิ่งดีๆทั้งนั้นแหละนะ เนี่ยต้นสักก็ปลูกไว้ประมาณสักห้าหกปีโอ้โหก็ถือว่าต้นใหญ่นะห้าหกปีเนี่ยนะนี่ สูงร่วมสิบเมตรละ
ใต้ต้นสักก็มี
ฮะ
มีนะครับนี่
อ้าว
กำลังออก
เอออะไรพริกไทยป่ะ
ผลผลิต พริกไทยครับ
โอ้พริกไทยออกเม็ดแล้วนี่นี่นี่ฮะเนี่ย
คุณผู้ชมครับ
เนี่ย คือปลูกผสมผสานฮะเราไม่ใช่ว่าปลูกอย่างเดียวนะ
เราไม่ต้องไปดูแลอะไรมันครับปล่อยมันครับ
เนี่ย เสียป๋องบอกปล่อยไว้เลยนะ
ใครให้อะไรมาทดลองก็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 ใช้ไปครับ
อืมปลูกกันไปฮะนะ
ก็
มันตัดทิ้งไม่ยากใช่ไหม
ไม่ลงทุน ไม่ลงทุน
ตัด <laughs> ตัดทิ้งไม่ยากเออ
ตัดทิ้งไม่ยากปลูกไว้ก่อนครับแล้วตัดทิ้งทีหลัง
เออแต่ เออปลูกไว้ก่อน ครับ นี่นี่ต้นนี้นี่ต้นนี้ต้นอะไร
อ๋อมะค่าครับมะค่า
นี่ นี่มะค่าโมงว่ะนี่นี่ ก็ปลูกไว้ผสมผสานกันไปฮะต้นกล้วยก็มีนะ
มีมีครับมีครับกล้วยเราทำเป็นไม้ที่เลี้ยงไว้
นี่ เออนั่นแหละพี่เลี้ยงก็กินได้เนี่ย
สมัยก่อนมันขุดแล้วมันไม่นั่น
เนี่ย อ๋อมันขุดแล้วมันขุดยาก
ขุดยากครับ นี่ต้นแดงครับ
นี่ไม้แดงนี่ ไม้แดงนี้ปลูกกี่ปีเนี่ย
เท่าเท่ากันครับแต่ไม้แดงก็
ประมาณ ห้าหกปีโตช้า
โตช้า
อืม
เนี่ยครับเราก็เนี่ยน้ำเราก็เอาน้ำจากตรงนี้ มา
อืม
ยามหน้าแล้ง
เออยังมีน้ำช่วยเนาะ
อย่างน้อยเดือนละสองครั้งลดบ้างไม่ลดบ้างตายก็ตายอยู่ก็อยู่ไป
อืม อ่าใช่ เนี่ย
ช่วงนี้มันแตกต้นสักครับแตก
อ่า
ถ้าเกิดรอดลอกออกมานี่รอดมานะครับลายสวยแน่
<laughs> ลายสวยลายสวยตะปุ่มตะป่ำเนี่ยมีราคาอีก
เพราะลม
<laughs> เนี่ยเรามองกันไปตรงนี้นะจะเห็นว่า
มายม
มีอ่ามีมะยมอีกนี่ อ่า เห็นไหมโอ้ต้นแต้วหรือว่าต้นติ้วฮะนั่น นี่แหละปลูกแซมกันไปเนี่ย เดินเข้าป่าแถวนี้นึกว่าเดินเข้าป่าใหญ่นะเนี่ย มีทุกอย่างเลยเนี่ยต้นแดงขนุนก็มี
ไอ้นี่ยางนา
อ่า ยาง ยางนา
ยางนาแต่ไม่โต
เออ มันเป็นเหมือนใบเหมือนอะไรนะผมว่าเหมือน อ่าต้น ต้นพวงอ่ะคล้ายๆต้นพวกต้นพวง
ตอนนี้ขอผู้รู้หน่อยถ้าเกิดพอจะรู้ว่านี่คือต้นอะไรแล้วก็
อืม
ให้ความรู้เราทางผ่านทางน้าเล็กก็จะโอเคครับ
อืม อ่าเสี่ยป๋องบอกไม่มั่นใจว่าว่ายางมันเป็น
แต่ตรงนี้ มันเป็นยางอะไร
ตระกูลยางตระกูลยางนะแต่ว่าชื่อที่แท้จริงคือยางอะไรไม่รู้นะยางเตียดไอ้อะไรยางหายางเหียง
ยางเหียงยางแต้ว
ยางเหียงยางตาดยางโอ้โหสารพัด
ขนุน
นี่
นี่นี่ปลูกพร้อมกันนะครับสองต้นนี้
โอ้โหโอ้โหดูนี่ปลูกพร้อมกันนะ นี่กับอีกต้นหนึ่งโอ้โห
แต่นี่
ก็อาจจะ
ไม่โตไม่ตาย
ไม่โตแต่ไม่ตาย โอ้โห
นี่สามปีกว่าแล้วครับขนุน
สามปีกว่านะเปรียบเทียบกันก็
น้อยนา
อยู่ที่ว่าอันไหนรอดก็กินได้กิน
มีน้อยนา
นี่น้อยหนาก็มีนี่ปลูก
ตอนตอนเพชรเพชรปากช่องแต่เพชรปากช่องจริงหรือเปล่าไม่ทราบ
ทุกอย่างเลย อืม แม่โผล่มาได้กินก็โอเคแล้ว
นี่ครับอยากพาเข้ามาชมในนี้ครับ
อ้าวไป ตามเสี่ยป๋องป๋องไปดูว่ามีอะไรเด็ดๆนี่ พามาชมสวนป่ากัน เนี่ยเดินเข้าป่าเนี่ยแหละ
ผมมีมะเขือด้วยนะครับนี่
โอ้มีมะเขือมีอะไรก็ปลูกกันเข้าไปนะ
ครับมะเขือ มะเขือแล้วก็มีมัน อันนี้ไม่ใช่มันห้านาทีครับมันปลูก
อ่า มัน สำปะหลังใช่ไหม เนี่ยตัวนี้มันมันสาคูเอามาจากนาเล็กป่ะ
นาเล็กของนาเล็กครับนี่ของมา ครับ
นาเล็กแบ่งมาให้ปลูกนะ รับรองว่าขยายพันธุ์ได้
ไม่ค่อยได้ดูแลครับผมปลูกไป
เออกับ
นี่อยู่ใต้ต้น
ต้นมะรุมอ่ะ
มะรุมครับมะรุมมะรุมมะรุม
จะตัดทิ้งแล้วมะรุมเนี่ย
อ่าทีแรกเราจะตัดแค่ยอดแล้วเพื่อให้มันแตกใหม่ให้ต้นพวกนี้ขึ้นแต่ตอนนี้รู้สึกมันจะตายครับ
มันไม่ได้ ก็เอาซะเฮี้ยนเลยดูที่เนี่ย อันนั้นก็ต้น พยุง
พยุงครับพยุง
อืม
พยุง
นี่แหละวันว่างของเสี่ยป๋องก็มีสวน เล็กๆประมาณสักสามไร่ใช่ไหม
ความสุข ในบริเวณนี้สามไร่มีห้องแถวฝั่งละยี่สิบตรงกลางหนึ่งไร่นี้
อ่า อ๋อ
เราทำป่า
อ๋อปลูกปลูกป่าไว้ตรงกลางระหว่างห้องแถวเลย
ครับผม
แหมสุดยอดเลยฮะนี่ความสุขของคนที่รักธรรมชาตินะ
แล้วใครมาอยู่ห้องแถวเราก็เก็บถูกๆก็กินอยากกินอะไรกิน
อืมก็มีปลูกผักไว้ให้แล้วคุณมีอะไรพอเอาไปทำกับข้าวได้ก็เชิญ
ครับผม
โอ้สุดยอดฮะเนี่ยถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีให้ทุกคนรักป่าด้วยนะ
ครับผม
รู้คุณค่าของป่า
แถวนี้มีมีมันเรียกมันอะไรมันมือเสือมันเล็บมือ
เออมันมือเสือก็เอามาจากนาเล็กก็มาทิ้งๆไว้แถวนี้ใช่ไหม
มีครับมีครับ มีครับมีย่านางก็มี
<laughs> นี่ ยานงยานางอันนี้เป็นไอ้สลิดป่ะ
สลิดครับ
อ่าสลิด
สลิดมีเยอะครับ
อืม
นี่จะเป็นดงสลิดหมดเลย
อ่านะปลูกเป็นดงไว้เลยนะใคร ทำกับข้าวเนี่ยเดินเข้าป่าเนี่ยมีผักฮะ
ครับพอครับ
อืม
ช่วงโควิดลูกน้องห้องแถวก็อาศัยอยู่ในนี้ได้อย่างสบาย
อืม โอเค
โควิดสามสี่เดือน
นี่แหละครับคือสิ่งที่ดีของการปลูกป่าผสมผสานนะปลูกผักทุกอย่างนะทั้งไม้ยืนต้นนะเพราะว่าช่วงที่ไม้เรายังใช้ประโยชน์ไม่ได้อย่างต้นเล็กๆอยู่เราก็ปลูกผักไปด้วยนะปลูกไอ้ ถั่วปลูกมะเขือปลูกอะไรไปเรื่อยนะได้ประโยชน์นะ
อยากให้ เอฟ ซี นะเล็ก ได้ดูว่ามันมันได้ประโยชน์จริงๆครับ
อ่าใช่ฮะ
เก็บเห็ดกินจริงๆผมก็เก็บเก็บกินจริงๆครับ
อืม นี่ต้นเนี่ยต้นเอ
ต้นสักครับ
ชะอมนี่นี่ชะอมมีชะอมด้วยนะปลูกแซมกันไปนะกินได้
มีชะอม กินได้ตลอดครับ
เห็นไหมฮะ เนี่ย
ตอนนี้กำลังปลูกเสริมข้างหลังชะอม
อืม
อีกยี่สิบต้นครับ
อ่า
ช่วงโควิดเห็นแล้วว่าห้องแถวผมอยู่รอด ลูกน้องผมไม่ได้กลับบ้านกันสักคน
อืม
อยู่ที่นี่หมดถึงไม่มีงานทำแต่ก็อยู่ได้ ครับ
อันนี้ก็ ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้รู้จักตัวตนของเสี่ยป๋องเลยว่าเสี่ยป๋องคือใครฮะ
ผมเป็น เจ้าของ organize ของ organize
อ่า
เจ้าของโต๊ะจีน
โอ้โห
ของโต๊ะจีน นะครับรับจัด organize และโต๊ะจีนแล้วก็ดนตรีเวที ทุกทุกอย่างครับผม
อืม
ครับทำทุกอย่าง ก็ผมอะตัวรอดแล้วผมสองคนผมเมียผมไม่มีลูก ครับ
<laughs> เออนี่แหละครับก็คือตัวตนที่แท้จริงของเสี่ยป๋องโต๊ะจีนกันแล้วนะวันนี้นะเล็กก็มีโอกาสพามาเยี่ยมเยียนกัน
เนี่ย ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริง
อ่า
ทุกคนต้องถ้าเกิดมีแบบผมเนี่ยทุกคนพอใจอยู่อย่างสบายครับ
ใช่บนที่แค่หนึ่งไร่เนี่ยเราไม่ต้องเป็น
หนึ่งไร่ทำไม่ทันนะครับสองคนผมเมีย
อืม <laughs> อ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยป๋องมากครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ